สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่องนี้ Chanel นะคะ วันนี้นะคะ ก็นี่ก็เปิด YouTube ใหม่นะคะ ทุกคนใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หรือเข้ามาดูนะคะ ก็ฝากกดติดตามหน่อยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ให้เนทด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะถึง 10,000 ไลค์นะคะ นี่ก็จะมาทำคลิปกินตามอีโมจินะคะทุกคน ทุกคนเดี๋ยววันนี้นะคะ นี่ก็จะมารีวิวของนะคะทุกคนนี่เลยนะคะ ก็ของเล่นเนาะก็จะไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน อันดับแรกนะคะที่แบบยอดฮิตมาแต่ก่อนก็คือแบบเป็นไอ้นี่เลย แต่ก่อนหรือเดี๋ยวนี้นะคะเขาก็ยังเล่นอยู่ใช่ไหมนี่ pop it นะคะ ก็มีทั้งหมดนะคะที่จริงนะคะมันมีเป็นไอตัวนี้ด้วย Among Us นะคะทุกคน Among Us นะคะก็จะเป็นตัวใหญ่นะคะ มันเรืองแสงได้ด้วยนะทุกคนแต่เนี้ยนะคะ ก็คือให้เพื่อนไปแล้วนะคะ ก็เพื่อนคนนั้นนะคะ ก็เล่นกับเนทมาตั้งแต่เด็กแล้วเนาะอ่ะเข้าเรื่องกันต่อเลยนะคะทุกคนเข้าเรื่องกันต่อเลยนะคะอุ้ยขอโทษค่ะ เข้าเรื่องกันต่อเลยนะคะ ทุกคนก็คือเรามี pop it เนี่ย <coughs> ทั้งหมดนะคะทำไมมันดำขนาดนี้ทั้งหมดนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยวเราจะมานับให้ทุกคนดูหนึ่งนะคะ 2 3 4 5 6มี6อันนะคะทุกคนนี่เลย6อัน pop it นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนดูค่ะ ตัวแรกนะคะทุกคนอันนี้นะคะมีคนให้มาค่ะ ก็จะน่ารักพี่คนอันนี้นะคะทุกคนมีคนให้มาเจอ เออใช่ค่ะ ทุกคนเราเจอนะคะ ก็คือดวงดีมากนะคะ ก็นี่ค่ะพอเราเจอนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ทุกคนเห็นไหมมันเป็นปุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ ปุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาคอนเชนแบบเสียงให้ดูนะคะก็จะไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะคะทุกคนเดี๋ยวไปอันต่อไปกันเลยค่ะ อันต่อไปนะคะ อันนี้นะคะทุกคนจะเป็นจรวดสีม่วงนะคะ ทุกคนราคาเนี่ยอันนี้เราซื้อมานะแค่10 บาทเองมันมีคู่กับไอ้ตัวนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะทุกคนอันนี้เราเก็บไว้ด้วยนะ มันจะเป็นไอ้เหลืองๆนะคะเหลืองๆนี่2อันแต่มันหายไปนะคะ เราจะมารีวิวอันนี้เป็นจรวดนะคะ ก็จะกดง่ายนิดนึงนะคะ อันนี้เราซื้อตอนเข้าดาวนะคะ เข้าดาวนะคะ ก็เข้าดาวนี่ก็เลยซื้อ ที่จริงมันมีเป็นไอ้พวก35 บาทนะคะ ชุดใหญ่อยู่นี่ ก็กดยากนิดนึงนะคะทุกคน แต่เสียงก็ดังนิดๆนะคะ ก็เราจะมารีวิวกันต่อเลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นสีส้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสลับกันเลยนะคะ นี่สลับกัน อันก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมน่าจะใช่แหละ ส่วนตัวนี้นะคะก็สี่เหลี่ยมธรรมดา น่าจะผืนผ้าแหละ จัตุรัสโอ้ยทุกคน คือตกคันนี้ไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะทุกคนเราจะมารีวิวอันนี้เลย นี่นะคะทุกคนนี่ ก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน ตัวนี้นะคะเราได้มาในราคา 20 บาทนะคะ ไปซื้อตามร้านค้าทั่วไปนะคะทุกคนแต่ก่อนคือแบบเราอยากได้มาก ตัวนี้คือของเราเลยนะสองตัวนี้ของเราเลยคือแบบตอนนั้นเราอยากได้มากเราแม่แล้วแม่ก็ซื้อให้สองอัน คือตอนนั้นเราดีใจมาก แต่ตอนนั้นอะเพื่อนไปด้วยนะ แต่มันกดยากมากตอนแรกอะคือแบบเนี่ยเดี๋ยวเราจะกดให้ดู ตรงเนี้ยมันกดยากข้างตรงเนี้ยมันจะไม่มีปุ่มๆใช่ปะแต่พอไอ้มีปุ่มๆเนี่ยมันกดง่ายเนี่ยทุกคน เพื่อนเราบอกว่าเราเอาไปให้เพื่อนดูอะมันอันเล็กใช่ปะแล้วเพื่อนก็บอกทำไมอันเล็กจังของเพื่อนเป็นสี่เหลี่ยมอันใหญ่ขนาดนี้นะทุกคนคิดดูทำไมมันเล็กจังก็เหมือนหมากบัวเลยอะก็เสียงน้องก็พอใช้ได้นะคะ อันนี้ก็มีกันเหมือนกัน <laughs> อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะทุกคน 20 บาท เราอันนี้เป็นสี yellow นะคะคือสีเหลือง สีเหลืองนะคะจะเหลืองไปขนาดไหนแล้วเนี่ย ต่อไปนะคะ อันนี้แพงมาก แพงสำหรับเราเลยนะ ก็คือที่จริงอ่ะเราจะเอาตัวใหญ่อันใหญ่ใช่ไหมแต่พอเทลค่ะสาว นี่นะคะทุกคน ก็พูดแบบ พูดไม่พอนิดนึงนะคะ พาสเทลนะคะทุกคน แต่บางคนทุกคนที่เข้ามาดูอ่ะก็อาจจะบอกว่า เออ ชูแบบ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย กว่าจะกดให้ดูอ่ะทุกคนบางคนก็อุ้ยเท่านี้เป็นเด็กปัญญาอ่อนละมั้ง ก็คนมันอยากได้เล่นนะคะ นี่นะคะทุกคน เนื้อน้อง นี่ เสียงดีนะ อันนี้เสียงดีนะ รับประกันเลยเสียงดี เสียงดีเลย เสียงน้องกำลังดีนะคะทุกคน นี่ อันนี้เรากดให้ดูนะคะ ไหนวะแป้น เดี๋ยวเราแป๊บนึง ทุกคนเราได้แป้นมาแล้ว อันนี้คือแป้นของเรานะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมากดให้ทุกคนดูเลย ที่จริงอันนี้มันเป็นที่ตั้งโทรศัพท์นะคะทุกคน เดี๋ยวนะมันมีโต๊ะอยู่ทำไมถึงไม่กดบนโต๊ะก็ อยากให้ทุกคนเห็นด้วยกันไง เดี๋ยวเราจะขออนุญาตกลับนะคะ นี่นะคะทุกคน นี่ประมาณนี้เลย แล้วก็จะกด เอาทุกคน เดี๋ยวค่อยไปล้างพื้นที่ อ่าฮะ อ่าฮะ คือมันอันเนี้ยมันเสียงดีกว่า มันเสียงดีกว่า น้องคือเสียงดีกว่าพวกนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น ซากุชิค่ะ ซากุชินะคะทุกคนก็มีคนแบบ มีน้องมาเล่นของเรานะคะ ที่เพื่อนสุดที่รักให้ไปเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนซากุชิของเราเราก็ใส่แบบนี้ที่จริงอะ เราใส่ถุงเนี่ยน้องมาที่จริงมันจะมีไอ้ช็อกโกแลต ที่จริงอะทุกคนมันจะมีช็อกโกแลตราดตรงนี้ใช่ปะ เนี่ยทุกคนจะเห็นรอยมันราด เนี่ยเห็นไหมเห็นมันราดไหม ใช่ค่ะแล้วทีน้องมาดึงออก คือเราโคตรโกรธเลยตอนนั้นอะคือแบบ เพื่อนไม่ให้อีกแล้วนอกจากมันจะกลับมานะคะ ก็จะให้เป็นของขวัญ แต่อันเนี้ยเป็นที่ระลึกของเราแต่เพื่อนไม่อยู่แล้วน้องมาทำพัง แต่เนี้ยมันหลุดออกเลยนะน้องฉีกออกคือ มาเล่นแล้วทำลายของคนอื่นอะทุกคนคิดดู เนี่ยเราก็เลยต้องตอบแบบนี้แล้วก็บอก ตอนที่น้องทำแรกๆเราก็บอกเฮ้ยทำทำไมรู้ไหมอันเนี้ยมันแพง ก็โกหกไปอย่างนั้นแหละ ว่ามันแพงขี้โม้ไปงั้นแหละอุ้ยก็สั่น ขี้โม้ไปงั้นแหละนะคะทุกคนก็เพื่อให้เด็กกลัวเนาะก็จะไม่ทำแต่ก็ทำ <laughs> ต่อไปนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูความสโลว์ของน้องนะคะ แต่ก่อนคือแบบได้มาคือสโลว์มาก ใช่ อ่ะฮะ ทุกคนดูนี่ จะกำให้ดู เนี่ยน้องก็ยังฟูเดย์อยู่เด้ ก็ได้อยู่นะ ต่อไปค่ะ ก็อันนี้เราจะเป็นลูกแก้วนะคะ กับ ใช่ ต่อไปเป็นโทรศัพท์ค่ะทุกคน อันนี้เราทำสลามนะคะทุกคน มันก็จะเป็นลายแบบนี้เลย คือเปื้อนมาก ยังไม่ได้ล้างเลยนะคะทุกคน ดู ในความที่น้องมาเล่นของเรา อ่ะ แต่ก่อนจะมีหน้าจออะไรปุ๊บ กดได้ ฮัลโหลค่ะ ตอนนี้ลูกค้าอยู่ไหนคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังสมัยโทรกลับอยู่นะคะ อ่ะ ก็มั่วไปงั้นเลยค่ะทุกคน ตัวนี้เป็นสีชมพูนะคะ ตาทุกคนก็จะเห็นอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวค่อยล้าง อันนี้นะคะ เราได้ 9 นาที 55 แล้ว อ่ะ นี่นะคะ เป็นเล็บปลอมนะคะทุกคน ซื้อมา 10 บาท ของเรานี่มันมีแต่ของถูกนะคะทุกคน ไม่ถูกไม่ไง ไม่ถูกก็ไม่มีอะไรเล่นแล้ว อันนี้นะคะก็คือแบบซื้อมาครั้งแรกโดนแม่ด่า แม่บอกว่าซื้อมาทำไมกินไม่ได้ นี่นะคะ เป็นลายนี่ ก็คือ อ๋อ น้องจะมีเป็นกาวน้องอยู่นะคะทุกคน แต่เราใช้หมดแล้ว คือกันน้ำได้ดีมาก คือน้องอะกันน้ำได้ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวหกนะคะทุกคน อ่ะ ในความชัดแจ๋ว เดี๋ยวหกนะคะ ให้ดู เอา โอ้ย ที่ไม่ได้ขายค่ะเลยค่ะ เดี๋ยวหกก็หกจริงๆนะคะ ว่าซั่น ทำการปิดนะคะ เอาปิดผิดทาง ปิดถูกทาง เอาปิดผิดทาง อันนี้นะคะ แม่เราอนุญาตให้ทำ YouTube นะ คลิปต่อไปจะมารีวิว ไม่ใช่รีวิว คลิปต่อไปนะคะ เราจะมากินตามอีโมจินะคะ อันนี้ก็เราเลียนแบบจากอันนี้เลย เราเอาเนี่ยไปใส่ลงไป หลอดนะคะ ทำเป็นต้นผักชี อันนี้ก็คือเล่นนานอะ คือเล่นแล้วก็เก็บ เล่นแล้วก็เก็บใส่ไอเนี่ยจนเก่า ไม่น่าจะเก่าแหละ เพราะว่ายังไม่ได้เล่นเลย ขี้โม้ไปใหญ่อะ ต่อไปนะคะ เป็นเล็บปลอมค่ะ เป็นเล็บปลอมนะคะ อันเนี้ยเล็บปลอมอะเรามีสามอัน แต่มันจะเป็นลาย อ๋อ อะหยังวะ อะหยังวะ อ๋อ ไม่มีลายแล้วค่ะ ไม่มีลาย นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเอานี้ออกก็ได้ เราสติกเกอร์มาติด นี่นะคะทุกคน เป็นลายซากุระนะคะ ซากุระนะ ไม่รู้ว่าพูดผิดหรือเปล่า ผิดหรือถูกก็ดูเอานะคะ เป็นลายซากุระนะคะทุกคน ซากุระหรือชากุระวะ ช่างเถอะค่ะ เรามาด้วยน้ำทีมน้ำพักน้ำแรงนะคะ ก็ยังไงนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ ทุกคน ใครที่เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้หรือดูคลิปนี้อยู่นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเราด้วยนะคะ หรือเม้นก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย